อ๋อโต
โดยบ่าวก็คือบ่าวว่าแหละถ้าว่ามันการแล้วน้องต้องการแค่อยากอยู่กับลูกกับเมียน้องให้มัน
เปิดเสียงเปิดเสียงบ่บ่
เอาไหมเอาไหม
มีความสุข
ย้อนคืนเนาะ
นอนคืน
เพราะว่าน้องก็บ่ได้อยากต้องการหยังแล้วน้องต้องการแค่อยากอยู่กับลูกกับเมียน้องให้มันมีความสุข คือถ้าว่าเมียน้องบ่อยู่ในเรือนหลังนั้นน่ะน้องก็บ่อยู่แล้วแหละน้องบอกตรงแล้วล่ะ
อืม
อืมไปใช้เบิ่งอีกดู
เออย่างเข้ามาใส่น้องก่อนอยู่น้องก็บอกตรงแล้วว่าน้องก็บ่ค่อยย้านคนอยู่แล้วถ้าได้ย่างมาใส่น้องน้องก็สิย่างคืนนี่แหล้วน้องก็สิเอานี่แหล้ว
อ๋อโต
โหดอหลีเนาะ
แม่น
เด้ตอน
ว่าน้องก็
ตามค่อย
มาแล้วนี่มาแล้วก็มาไวแต่ว่า
บ่ค่อยย้านคนอยู่แล้ว ถ้าได้ย่างมาใส่น้องน้อง
หนีมันนี่
สบายดี
ก็สิย่างคืนนี่แหล้วน้องก็สิเอา
สมัครได้ปะนี่
สบายดีและสวัสดี
นี่แหล้ว
ว่าไปกันเนี่ยเจ้าทันเบิร์มัน
พี่น้อง
ถ้าว่าน้องใจร้อนเพราะ
จะต่อเอง
บดโอ้ยบดเป็นเดือนแล้วได้
ว่าบ่าวเคยเห็นอยู่ คนเข้ามามื้อละเจ็ดแปดคนน้องก็บ่เคยเห็นใจร้อนเลยไผจักเทื่อได้ล่ะแต่มีแต่กับเราผู้เดียวแหละครับ
อ้าวสองหนุ่มน้ำพักกันเบิ่งหยังอะนะ
เออ
เพิ่นร้อนใช่ก่อนเนาะแบบน้องก็โจ้อดบ่ได้แล้วเพราะว่าแต่ก่อนน้องก็คนใจร้อนอยู่แล้ว
สองร้อยบ่
น้องก็พยายามคุมสติแบบใช้ชีวิตอยู่แบบปกติอยู่แล้ว
สองร้อยบ่
แต่ก่อนก็ได้
อืม
เพราะว่าน้องก็มีลูกมีเมียน้องก็บ่อยากเป็นคือเก่าแล้วน้องก็พยายามคุมอารมณ์อยู่
จ้ะแล้วก็ก็บ่ได้สมัยเพื่อมันก็มีแต่เติมค่าลำต่อเอง
เพราะว่าน้องก็บ่ได้อยาก ต้องการหยังแล้วน้องต้องการแค่อยากอยู่กับลูกกับเมียน้องให้มันมีความสุข
ถือว่า ถือว่าโหดนะพี่น้องเอ้ย
คือ ถ้าว่าเมียน้องบ่อยู่ในเรือนหลังนั้นน้องก็บ่อยู่
เป็นคนบ่ย้านไผอยู่แล้ว
น้องบอกตรงเลย
แต่ว่านั่นอยู่เดะ
ผัวน้องตุ๊กบ่าว
เอาค่อยสบายดีก็ได้
สองร้อยบ่ เออพอคัดหน่อยหน่อยหนึ่งไม่ใช่บ่
สบายดีสบายดี
เออ
อ๋อ
สบายดีพี่น้อง
ไว้เติมเน็ตนี่กัน
เบาลิเริ่มเดือดใส่เบาแอนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง ก็คือเขาได้พังคลิปของบ่าวบอสถ่ายลงแล้วพี่น้องนอนคุยกับคุยกับไผบ่าวบอส
ฮะ
จะคุยกับไผน่ะบ่าวใช้หรือบ่น้องไร
น้องไซ
น้องไซบ่บ่ย่านไผน่ะ
บ่ตุ๊ บ่แล้วเว้าเพิ่นแล้วแต่ข้าใหญ่มานี่ไผเว้าบ่ถูกใจแล้วบ่ย้านไผได้ลาวอะ
ป๊า ดเดี๋ยวโหดอีหลี
เกิดได้ใหญ่มานี่บ่ได้ย้านไผเลย
เอา
เออ
พี่น้องเอ้ยเนาะตามได้พังสิ่งสิ่งที่บ่าวบอสได้คุยเนี่ยก็คือ
อ๋อ
เฮ้ย
เล่าน่ะ น้องไซบ่น้องเสียงน้องไซ
น้องไซน้องไซ
เราว่าคันยางเข้าไปหาแล้วก็แจบนี่แล้ว เราเว้าแบบนี้แหละบ่ย่านไผเด้แล้วว่า
เกิดได้ใหญ่มานี้
เราเว้าแบบนั้นก็เว้าเนาะพี่น้องปกตินี่ก็พอเว้าแน่ว่าเออเฮาก็อารมณ์ร้อนล่ะ มันก็บ่คักปานใดเฮาก็ผิดอยู่ล่ะก็เว้าวันนี้น่ะติอันนี้ว่าบ่ย่านไผไผสิย่านเจ้า สมมุติว่าบ่มีไผย่านไผดอกเท่าแต่ว่าไผสิคุมอารมณ์ได้กว่ากันความหมายนะพี่น้องเอ้ยเนาะเนาะพ่อน้องแพทย์
แม่น
บ่เตียงแล้วแฮงบ่ย่านแล้ว
ป๊าด
อันพอเตียงให้เต็ก คำเว้าน่ะจะคือเราเว้าแบบอันเบิ่งเด้อข้อยสินั่นเบิ่งจะคือเราเว้าแบบว่า
เออตะเนาะ
ถ้าเว้าเตียงเข้าไปนะคือสิบ่เอาไว้นะข้อยเปิดให้ฟังเลย
เปิดอีกเทื่อหนึ่งให้
บอกตรงเลยว่าน้องก็บ่ค่อยย้านคนอยู่แล้วอะไรยากไม่ใช่น้องน้องก็สิยากสิคืนนี่แล้วน้องก็สิเอานี่แล้ว
หาเด้เว้าแบบนั้น พี่น้อง
เออตะ
เว้าได้จั่งใด
เอ้าเบาดี เจ้า เจ้าได้ยินแล้วเจ้าคิดจั่งใดเอ้า
ข้อยคันข้อยเป็นไอ้เตียงเด้อข้อยข้อยสิบ่คิดแนวใดเลยคิดว่าไร้สาระจริงๆคันย่างใส่ก็ย่างคืนที่จริงข้อยเห็นว่าน้องไส้น่ะย่างใส่เบ้าเตียงแท้ๆแล้วก็โมโหใส่ตบโต๊ะใส่แล้วก็ไปซัดกำแพงใส่
อ่า
เราบ่ได้เฮ็ดหยังเลยได้บ่เตียงน่ะ
เราบ่เฮ็ดหยัง
แล้วก็ยืนเว้าเหตุในเหตุในผลของเรา
แม่น
บัดแล้วบัดอืม
เบิ่งต่อเป็นไดเบิ่งต่อเป็นได
เบิ่งต่อเลยว่า มันบ่จักความเว้าเนาะ
เพราะว่าน้องก็บ่ได้อยากต้องการหยังแล้วน้องต้องการแค่อยากอยู่กับลูกกับเมียน้องมันมีความสุขคือแต่ว่าเมียน้องบ่อยู่ในเรือนหลังนั้นน้องก็บ่อยู่แล้วแหละน้องบอกตรงเลยเรื่องผัวน้องตุ๊กบ่าวไซบ่าวไลนั่นแหละเนาะแล้วก็ผู้เดียว
อืม ดีดีเป็นหยัง
มีไปทั้งมันมีชำนาญ
เออ
แบบว่าเปิดช็อตชื่อบ่นี่
แม่น
บ่หลายอันอยู่เฮาหักมัน
น้องก็มีลูกมีเมียน้องก็บ่อยาก
บ่ได้เปิดบ่
เป็นคือเก่าแล้วน้องก็พยายามคุมอารมณ์อยู่
เออ
โอ้แปดร้อยละเดือนนี้ฮะ
เดือนไปจังได้เก้าเหรียญนำบ่ได้
ถึงว่า
เอ
ไปถ่ายคลิป
อ
ถึงว่าอัน
หมวยเล็กเหรียญอย่างนี้ต้องมาสู้กัน
เนาะ แล้ว คำเว้าคำจาของเรานี่เราคิดว่าเบาเตียงน่ะเข้าไปสร้างความเดือดร้อนให้เราแม่นบ่พ่อน้องแพทย์
ยี่สิบสองเซนนะ
อาแม่น
แต่ว่า
ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปเลยเดือนที่แล้วใช้ราคาหมอโซ
ตามที่เราเบิ่งสถานการณ์นี่มันบ่แม่นจั่งซั้นใดนี่
เดือนกี่ดีให้กับ
แม่น
เนาะ
แปดสิบหก
เราอยากไปเคลียร์ไกล่เกลี่ย
เดือนพ่อเจ้านี่แหละ
ให้ได้อยู่เรือนหลังนั้น
ช่างแต่ข้อยก็ได้แปดเดือน
อยู่กันแบบถูก
พัง
ร้อย
ต้อง จุดประสงค์ของเรา
ล่าสุดถ้า ล่าสุดเลยบ่นี่บ่บอส
มันมาเช้าๆนี้ได้
มื้อเช้านี่นะ
แสดงว่า
เราโทรมาคุยกับบ่าวบอส
เขา
เดือน
อันเสียงอันนี้น่ะ
เขายังบ่สำนึก
เลือชู
ยังบ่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 
ยังยังยัง
บ่ แล้วเจ้ายังว่าสิให้ขอโทษเฮ็ดคลิปขอโทษขอโทษอีก
บ่ได้เลย
คือสิบ่ได้ขอโทษดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งฟังเสียงนี่
ตามพังน้ำเสียงนี่เพิ่น
เพราะมันมาดที่เราคุยกับบ่าวบอสมื้อเช้านี้
เกิดได้ไงมาบ่ย้านไผบ่เพิ่นว่า
บ่ย้านไผ ถ้าผู้ใดย่างใส่เพิ่นก็สิเฮ็ดอีหลี
อ้าแต่ว่าเป็นตาย้านกะโดเนาะ
เนี่ยมันใส่คอยของปุ๊บ
อ๊าด
แล้วเราเย็ดไปได้
ในสถานการณ์แบบนั้นน่ะมันปบบ่ได้ดอกบ่แม่นเพราะว่ามันอยู่ในหัวเรือนเนาะ
แม่น
แล้วก็มันจ้อซำนั้นเราสิแล่นได้รถรางเราก็อยู่หั้นนะเราปบบ่ได้เรื่องปบนะ
อันดีอันดีมันปุ๊บไปได้
แม่น
เอาเพิ่นรถกลับรถบ่จัก
เด้มันร้ายเขา
เพิ่นกลับรถ
แล้วไอ้ก็สูง
ก็คือ นี่ล่ะพี่น้องเนาะเฮาได้เบิ่งเฮาก็บ่แม่นดอกเฮาเดือดก็เฮาบ่ได้เดือด แต่ว่าบ่จักคำเว้าเลยหั้นนะ
แม่น
คำเว้าที่ว่าคันเพิ่นย่างใส่เฮาก็เฮ็ดอหลีนี่แล้วเนี่ยนะเรื่องใดเขาสิย่างไปตีโตโลดน่ะมันบ่มีดอกคนที่อยู่ซื่อๆขี่รถไปตีหมู่นั่น
นี่ ยาก ในสองล้านบาทให้ก็เอา
เนาะ บ่มีดอกพี่น้องเอ้ยสิคิดว่าไอ้เตียงทองนี่สิเข้าไปแล้วสิย่างไปตีเจ้าโลดน่ะมันบ่แม่น
เป็นไปบ่ได้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นไปบ่ได้ตัวนั้น
บ่ว่าแต่อ้ายเตียงและผู้ใดคือกันหั้นนะแต่ว่าไปถ่ายคลิปถ่ายหยังก็สมมุติว่าบ่อยากให้ถ่ายบ่เต็มใจถ่ายก็บ่มีไผถ่ายได้พี่น้องเอ้ยยูทูบเบอร์ก็ได้
ไผสิไปตี หมู่
ไปไปไปถ่ายคลิปน้ำบอกพรไป
ถือว่า บ่สำนึกทั้งอ้ายทั้งน้องเลยตอนนี้เนาะอ๋อ
บ่จักความว่าข้อยก็ได้
อามื้อนี้นี่น่าจะเป็นมื้อที่ว่า
เรามีงานตลอดเนาะ
ตัดสินบ่ สรุป
ตัดสินบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
ถ้าไป
ว่ายัง
สรุปมันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าน้องแต่อิหยังก็มาแล้วหั้นนะเมื่อคืนนี้พัก
มาตลอดก็อยู่ เขาอ่านว่าอยู่
เซานอนอยู่เรือนของเอื้อยนาง
ไม่อยากอะไรออกมาเฮือนแล้วก็ได้
เนาะ อ่าเมื่อคืนนี้เห็นในเตียงเพิ่นไปพักอ่าพักอยู่นำเอื้อยนางก่อนบ้านดงมะแงวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไม่อยู่เชียงนาเจ้าได้ เอาไปลงคลิปได้เห็นเนาะ
อา
หนักหน่วงอยู่เด้บ่ลีเอ้ย
เพิ่น แม่นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วเพิ่นว่า แต่
มันโหดอยู่แล้วนะ
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนโหดนะตามเบิ่งเป็นคนโหดอยู่แล้ว เรื่องความโหดหรือบ่โหดอะพ่อแพทย์ก็บ่ได้โหด
ข้อยก็บ่ได้โหดดอกข้อยก็ได้
บ่ได้โหด แต่ว่า
พอแพทย์จะโหดบ่โหด อยู่นำกันกับเมียตีก้นเมียของมือ
มัน เอาเบาเอ็นไปเก็บไว้ไว้
โอ้ ย
ก็ไปเชื่อเนาะ
อา
โอ้ยบ่เห็นเว้าหยอกเว้าหัว
บ่แอนจักมักเว้าหยอกแฮงเนาะ
แม่น
บ่แอนเลามักเว้าหยอกหมู่พี่น้องเนาะเราออกมาเว้าเรื่องน้องไซกับน้องไลนี่เราเห็นคลิปแล้วมัน มันในความรู้สึกของเราว่าเพิ่นน่ะ มันยังบ่มีความสำนึกอิหยังหั้นนะเราก็เลยออกมาเว้าย้ำอีกทีคือสิเป็นบ่ได้ให้เพิ่นไปบ่ได้ดอกให้เพิ่นขอโทษเนาะ
บ่บ่ได้เป็นไปบ่ได้ เพราะว่ามื้อเช้านี้มันมาดนะเว้าอีหลี
แม่นบ่
บ่บอสว่ามื้อเช้านี้มันมาด เพิ่นอัดเสียงคุยกับบ่บอสเสียงคลิปที่ว่าบ่บอสเอาลงหั้นนะพี่น้องเอ้ย
แม่นๆเอ้าเอาเว้าบอสมานั่งเว้านำเลยเป็นหยัง
แม่นๆบ่บอสมานี่มานี่มานี่
จังมาๆๆ
มาก่อนสิถามนี่ถามตรงๆนี่
แม่น
กำลังตัดคลิปอยู่ก็ได้
นี่ๆๆพี่น้องนี่
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเว้าดิกลับกล้องให้ข้อยแหน่เป็นไดเป็นได
อ่ะสำบายดีเด้อพี่เนาะ
เป็นไดมื้อเช้านี้น่ะ
เป็นอันใดเรื่องใด
ข้อยเห็นในคลิปเจ้าคือว่าเดือดแท้คุยกับเจ้ามื้อเช้านี้
โอ้ยมันเรื่องมันเป็นแบบนี้บทถึงขั้นว่าเดือด
อ๋อเออ
แล้วเล่าอะเล่าเล่าเหตุการณ์ในมื้อนั้นซื่อๆอันนั้นนะ
อ๋อถ้าย่างใช่น่ะเพิ่นบ่ยอมอีหลี
โอ้ยบ่ยอมแล้วคันอย่างใช่เนาะ
แต่ว่าข้อยเห็นเลาได้ย่างใส่บ่เตียงน่ะ
บ่จิตจนได้ไปห้าม
เบ้า
ความแท้
เบ้าเบ้าจิตกันก่อนห้ามน้องไซได้บ่แม่นได้ว่าก่อนห้ามบ่เตียงน่ะเนาะ
ที่ว่า แม่น ก่อนห้ามน้องไซคือว่าเราตบโต๊ะแล้วเราย่างไป แล้วบ่เตียงแล้วเว้าอยู่ได้อธิบายอยู่ก็เลยย่างตามเราหน่อยหนึง
โดยโดย
ย่างไปตามเพื่ออธิบายให้มันจบบัดนี้เราวูมาใช้บัดนี้
แม่น
วูมาใช้ไอ้เตียงบ่จี้ก็เลยย่างไปกอดไว้หั้นนะ
บ่าวจิตก็เลยว่า อย่าเฮ็ดแบบนั้นอย่าเฮ็ดแบบนั้นมันสิยากไปหน้าได้น้องเอ้ยนะบ่าวจิตเว้าน่ะ
แม่นมันสิยากไปนะ
ตามที่เว้าลิได้ยิน
แล้วก็ถอยออกมาแล้วก็ซัดกระแพงตุ้ม
เรื่องราวมันก็โอ้ยจักสิอธิบายแนวใดเนาะ เพิ่นก็อยากมาเตือน
อธิบายแบบเป็น
F YouTube หั้นแหล้วว่าอย่าเข้าไปชนเพิ่นกับเมียหั้นนะบาดนะ
อ๋อ
บ่มีไผเข้าไปชนแล้วตอนนี้นะ
บ่พอลูกแพทย์ยังสิเข้าไปอยู่บ่ซะ
บ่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 
ฮะ
ตั้งแต่เมียเราท้องแล้วห้องเข้าไปเทื่อเดียวเท่านั้นเนาะพ่อน้องแพทย์
เทื่อเดียวเทื่อเดียวข้อยก็ได้
คือกันคือกัน
บ่แอนเด้เข้าไปมื้อน่ะก่อนเกิดเรื่องบ่จะเข้าไปนะบ่แอน
ไปขับไปเงี้ย
หลังเกิดเรื่องหรือก่อน
ก่อนก่อนไปขับไปยามเช้า
อ๋อ
เจ็ดแปดโมงเขาก็ออกมาข้อยบ่เคยอยู่รน
โหดร้ายอยู่เด้เนาะ
อ๋อระวังเด้ออันคนใจร้อน
แบบพ่อลูกแพทย์นี่เนาะ
อยู่กับคนใจร้อน
ไปพอลูกแฝดหรือบ่
อุ๊ย อยู่กับคนใจร้อนนะเฮาไปล่ะจักหน่อย
ใจร้อนบ่ข้อยน่ะ
บ่บ่
แม่นะ
บ่แม่นแบบนั้น
เออ
แล้วฮอดแล้วขี่รถผ่านบ้านข่อยยังบ่แซดหาข่อย
แบบว่าเฮา เฮาไปถ่ายเมียเขา
มาฮอดเป็นเล็กแซดหา
เขาเป็นคนใจร้อนล่ะ บางเทื่อเขาคิดว่าเฮานี่เป็นคนบ่ดีไปได
พอลูกแพทย์จะได้
ข้อยสิบอก
อ๋อ
โมงซะ
อย่าว่าไปเรื่องอื่นนะ
อ๋อได้โมงอีก
บ่บ่
อ๋อโหดแท้
เว้าออกมาเป็นจั่งใดอั่นเรื่องราวคุยกันโดนเติบบ่มื้อเช้านี้
แม่น
ก็บ่ได้ดนเฮารู้จักว่าเพิ่นบ่อันนั้นก็
ว่าง่ายเพิ่นบ่อยากให้เขาไปถ่ายอีกว่าง่ายๆ
อ่า
อ๋
เนาะ
รู้จักก็
อ
บ่มีเขาไผเข้าไปถ่ายเจ้าดอกคันเข้าไปถ่ายแล้วอยากตีหมู่
เพราะว่าเมื่อกลางคืนน่ะพวกแนวเราคุยกับเมียเพิ่นเด้ว่าถ้าข้อยก็ถามว่าเป็นอะไรคือเดือดจังซั้นจั่งซี้แหละแล้วข้อยละถามหาเลาเลาเพิ่นไปก้านเด้
บ่าวบอสคุยกับเมียน้องชัย
อ๋อ
เลาไปก้านมื้อนั้นน่ะ
เจ้าแอบคุยกับเมียน้องชัย
เว้
โอ้ยบ่แม่นถาม
ย
อา
เรื่องราวแล้วจะเราก็อยากรู้เนาะมันเดือด
โดย
เราละถาม
ว่าต้นปลายสาเหตุเป็นจั่งใดเนาะ
ละข้อยละถามหาผัวเจ้าเด้ไปทางไหนแล้วน้องไซน่ะ คิดว่าข้อยมีเวียกกับเลาน่ะแล้วอัน
อ๋อ
เลาละแชตมาบัดนี้เจ้าโทรหาเมียข้อยบ่แม่นข้อยว่าจั่งใดน้อบ่มีหยังแล้ว คือว่าถามหาเราลาวอะคันมี
โอ้
ย้านว่ามีเวียกกับเรานะเราเว้าแบบนี้
ทำนองนั้น
อ่า แล้วน้องว่า เพิ่นน้องเพิ่นว่าเราคุมื้อนี่ก็บ่อยากวุ่นวายแหล้วเรื่องราวหลายๆเรื่องก็ได้อยากขอนำพวกอ้ายๆนี่แหล้วลาวก็ว่าแนวนั้นว่า จากนี้ไปเราก็บ่ได้ต้องการหยังมากมาย อยากอยู่แบบสงบอยากอยู่แบบ
มีแบบ
กับลูกกับเมียแบบสงบเสงี่ยมแบบบ่ให้เป็นเรื่องวุ่นวายอีกต่อไปนะแล้วเจ้ายังสิเข้าไปอยู่บ่ซะคันแบบนั้นครับเพิ่นเว้าแบบนั้น
ข้อยบ่เข้าแล้วข้อยน่ะ
ฮะ
เรื่องเข้านะแต่เฮาคือบ่ได้เข้าไปดูเนาะมีแต่แต่เหิงๆก่อนเกิดเรื่อง
แม่นข้อยบ่ได้เข้าไปดุ อ่
เป็นเท่าใดมื้อเราเข้าไปนี่
เด้อบาดนี้พอลูกแพทย์
หือ
อย่าเข้าไปเด้อ
โดย
มันสิจงหนวดไว้ยาวอยู่หั่นเนาะ
ขอบใจบ่บอสเด้อ ขอบใจบ่บอสที่ออกมาเตือน
อืมอืม
เรื่อง
บ่แม่นมักหยอกอยู่หั่นนะพี่น้องเอ้ย
เถอะเตือนบ่เตือนน่ะแนวใดบ่มันก็ยากแล้วล่ะคนที่เข้าไปเพราะว่าเขาก็ย้านคือกัน
แม่น
เนาะในเมื่อเราเกิดได้ใหญ่มาเราบ่ย้านไผเด้เราว่าน่ะไผย่างใส่เราเราใส่โลด
แม่พอลูกแพทย์เว้านี่วะ
บ่ได้แพ้บ่ได้เว้าเนาะ
เคยเว้าแบบใด
โยกมือนั้นจะเว้านำข่อยว่าโยกแต่ข้าใหญ่มาข่อยบ่ย้านไผได้เออ
โอ้ย
เนาะบ่แอน
บ่บอส
ข้อยก็ได้ยินอยู่
บ่แอนเจ้าเข้าไปก่อนเกิดเรื่องบ่
อ้ายเฮ็ดหยอกกันอยู่ได้พี่น้องเอ้ยอะ
ข้อยเข้าไปแ
บ่แพ้สิ
จบคลิปได้กันแบบ
ต่ก่อนเป็นเรื่อง
จบคลิปเด้เว้าหยอกกันบ่บอสเอ
นี้นะ
ข้อยก็เห็นอยู่อัน
อเตอนี่เด้พี่น้องเอ้ย
เรื่องเพิ่นว่าหลายๆคนแต่ข้อยบ่ได้เว้า
เอ้า
ข้อยสิลบคลิปก่อนเด้อ
โอเคเด้อบ่บอสเด้อ
โอเคเรื่องไหน
สิได้จบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจะใดก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็เรื่องราวอ่าคิดว่าเราสิออกมาขอโทษอะโอ้ย
ไผละมาแหวกเลยนี่
เราคือสิบ่ขอโทษแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพราะว่าเราคุยกับบ่บอสนี่เราว่าถ้าเกิดได้ใหญ่มานี่โอ้ยเราบ่ย้านไผหั้นนะแบบถ้าย่างใส่เราเราก็ย่างใส่คืนหั้นนะเราบ่ได้ย้านไผว่าซั่นอ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ้ายเรื่องไหนนะ
โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็จะได้จบก่อนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคือเก่า。